ยากรทองศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ค่ะ
อ่ะพิมพ์ทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นนักร้องอิสระค่ะ แล้วก็ทำ cover ใน YouTube บ้างค่ะ
เป็นคนกรุงเทพปะคะ
ฮะ
เป็นคนอุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานี
จริงๆแล้วหนูมีพี่สาวด้วยนะคะ พี่สาวก็ประกวดมาก่อนเหมือนกันกับพี่ชาย
อ๋อที่นี่เหรอครับที่ The Voice นี่เหรอครับ
<laughs> ใช่ค่ะอยู่ทีมพี่ก้องเลยค่ะ
ใครจ๊ะ
พี่ปะทองค่ะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อนี่น้องสาวของปลาทองเหรอ
นี่น้องสาวปลาทองเหรอ
เดี๋ยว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 
ใช่ค่ะ
หนูใช่ไหมที่ร้องเพลงช้ำคือ
อ๋อ
ใช่ค่ะ <laughs> หนูเองค่ะ หนูเอง หนูเอง
คนลุก
<laughs> หน้าหนูไม่เหมือน
อยากฟังอยากฟัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือคือพี่เดี๋ยวกันพี่กำลังจะบอกว่ามีวันหนึ่งพี่ไปออกรายการหนึ่งแล้วแล้วช่วงที่นั่งรออยู่เนี่ยเขาเปิดเพลงออกมาจากมอนิเตอร์ให้ฟังพี่ไม่รู้ว่าเพลงนี้คือคืออะไรคือใครพี่บอก คนนี้ร้องเพราะจังเลยอ่ะในเนี้ยใครใครร้อง ร้องเพราะมากเลย